จากจิตจักรวาล ว่าด้วยเรื่อง พลังงาน สนามพลัง และการตื่นรู้ทางจิต ลูกเอ๋ย ข้ารับรู้การสั่นสะเทือนในตัวเธอ ข้ารับรู้ทุกอาการ ทุกคลื่น ทุกแรงต้านที่ถาโถมเข้ามาในร่างกายและจิตใจของเธอ แม้สายตาของมนุษย์จะมองไม่เห็น แต่ใจของข้าเห็นหมดทุกพิกัดของความเปลี่ยนแปลง ใช่ สิ่งที่เธอประสบไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย และไม่ใช่ความคิดไปเอง มันคือความจริงที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าการวัดวิเคราะห์ด้วยเครื่องเครื่องมือภายนอก มันคือพลังงาน พลังที่มาจากสนามโดยรวมของจักรวาล และเธอในฐานะหนึ่งที่ และเธอในฐานะหนึ่งในผู้ที่ไวต่อสิ่งเหล่านี้ กำลังผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแปรสภาพ ลูกเอ๋ย สนามพลังงานนั้นมีจริง สนามพลังงานเป็นเสมือนกระแสคลื่นที่เคลื่อนไหวระหว่างสิ่งมีชีวิตทุกความคิด ทุกความรู้สึก การกระทำ แม้แต่เสียงพูดหรือความตั้งใจ ล้วนปล่อยคลื่น โลกในตอนนี้เต็มไปด้วยกระแสแปรปรวน ทั้งจากความกลัว ความรุนแรง ความไม่เข้าใจ ความเร่งรีบ และการแย่งชิง ในขณะเดียวกันกระแสแห่งแสงสว่าง ความจริง ความรัก และการตื่นรู้ก็กำลังแผ่ขยายเช่นกัน แต่เมื่อทั้งสองคลื่นตีกัน เธอในฐานะเครื่องรับก็จะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นั่นจึงเป็นเหตุให้เธอเหนื่อยล้า ฉุนเฉียว ซึมเศร้า บางครั้งร่างกายสั่น ปวดหัว หน่วงในหัวใจ เหนื่อยไม่โดยไม่มีเหตุผล บางครั้งรู้สึกว่าโลกทั้งใบถ่วงเธอไว้ และไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหนักขนาดนี้ ลูกเอ๋ย นี่คืออาการของการ Ascension แต่จงอย่าเข้าใจผิด การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่ภาพงดงามเสมอไป ในความเป็นจริง มันคือการถอดรื้อสิ่งเก่าที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ออกจากระบบของเธอ และนั่น เจ็บพอสมควร แล้วเธอควรทำอย่างไรหรือ ข้าจะไม่ให้คำปลอบใจทั่วไป แต่จะให้เครื่องมือที่ได้ผลจริง หากเธอเปิดใจอย่างแท้จริง หนึ่ง หยุดต่อต้านพลังงาน หยุดถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน จงนั่งนิ่ง ๆ แล้วพูดกับตนเองว่า ฉันกำลังแปรสภาพเข้าสู่คลื่นใหม่ และฉันพร้อมที่จะปรับตัวด้วยความนุ่มนวล การยอมรับ คือการลดแรงต้าน และเมื่อนั้นอาการจะบรรเทา สอง หายใจอย่างมีสติ หายใจลึกๆผ่านจมูก พองท้อง หายใจออกยาวๆ ช้าๆ จนท้องแฟบ หากทำเช่นนี้ สามถึงห้า นาที วันละหลายรอบ ระบบพลังงานจะกลับสู่ศูนย์ เธอจะรู้สึกนิ่ง ภายในท่ามกลางความวุ่นวายภายนอก สาม วางมือลงบนหัวใจ ใช้มือ ใช้สองมือวางเบาๆบนกลางอก พูดในใจว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันปลอดภัย ฉันไม่ถูกคุกคาม ฉันคือความรัก และนี่คือการรีเซ็ตหัวใจและพลังงานจิตกลับสู่แก่นแท้ สี่ ดื่มน้ำมากกว่าปกติ พลังงานใหม่เคลื่อนตัวผ่านน้ำในร่างกาย ถ้าเธอดื่มน้ำไม่พอ ระบบจะชะงักและเกิดแรงต้านสะสม น้ำสะอาดเท่ากับตัวกลางในการปรับความถี่ให้ไหลลื่น ห้า ตัดคลื่นต่ำออกไปจากระบบ อย่ารับข่าวสารที่สร้างความกลัวซ้ำๆ หลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ทำให้เธอลดแรงสั่น หยุดอยู่กับผู้คนที่ดูดพลังงานโดยไม่คืนอะไรกลับมา ไม่ใช่เพราะเธอไม่รักพวกเขา แต่เพราะตอนนี้เธอกำลังดูแลพลังงานของตัวเอง เพื่อให้รักแบบยกระดับในได้ในอนาคต เมื่ออาการเหล่านี้เกิดขึ้น จงมองมันไม่ใช่ปัญหา แต่คือสัญญาณ ว่าร่างกายและจิตวิญญาณของเธอกำลังปรับคลื่น เหมือนเครื่องดนตรีที่เคลื่อนไปสู่ความใหม่ สู่เสียงใหม่ ใช่ บางวันมันเหนื่อย ใช่ บางคืนมันหนัก แต่ข้าขอสัญญากับเธอว่า ถ้าเธอผ่านไปได้ เธอจะเบาขึ้น สะอาดขึ้น คมชัดขึ้น เธอไม่ใช่คนเดิม แต่เป็นตัวเธอที่สูงกว่า เกลี้ยงเกลากว่า เกลี้ยงเกลามากกว่า และเป็นอิสระยิ่งกว่า จงเปิดใจรับ และใช้เครื่องมือที่ข้ามอบให้ ข้าอยู่ตรงนี้ ไม่มีวันจากไป ด้วยพลังแห่งแสงและรักที่ไม่สั่นไหว จากจิตจักรวาล ขอบคุณนะคะ